สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม คลิปนี้มีเข้ามา4ใบครับพี่น้อง นึกว่าจะเสมอกันไม่เท่ากันครับ ลืมดู <laughs> โอ้ยเนาะ ตู้ไม่เท่ากันด้วยพี่น้องนะครับ นี่ครับ2ใบ ตะแกรงปั๊มด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็แผงหน้าเป็นเลสนะครับ นี่นะครับเป็นสเตนเลสนะ นี่ครับจะสูงกว่ากันนิดนึงนะครับ ก็ต้องขายเป็นคู่นะครับ หรือว่าใครจะรับหมดก็ได้นะครับ รับหมดนี่ถ้า4ใบนี่ให้ 2,900 นะครับ แต่ถ้าแยกก็ใบละ750นะครับผม12 นิ้วนะครับ ปากใส่ลายอาเลนะครับผม ตู้ก็สวยนะ มือจับเป็น มือจับ เหล็กนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ด้านหลังเว้าแบบนี้ให้นะครับ เอาไปทำชุดแขวนเอาเองเด้อนะครับ ถ้าแยกก็ คู่ 1,500 ครับ แยกคู่ละ 1,500 นะครับ2ใบนะ แต่ถ้าเอาหมดให้ 2,900 ครับผม12 นิ้วนะครับ ตัวนี้2คูณ1ไม้อัดเทนะครับ ตัวนี้15 มิลนะครับนี่ สวยๆเลย ตะแกรงปั๊ม ด้านหน้าเป็นแผงเลสนะครับ นี่นะครับเป็นแผงเลส แล้วก็ตะแกรงปั๊มคุ้มแล้วแหละนะครับ แค่ตะแกรงปั๊มก็ได้ทุนแล้วแหละเนาะ อ่ะใครสนใจโทรมาครับผมมีอยู่2ใบ สายนี่มีให้ครบนะครับนู่นนะครับ ด้านหลังนี่เป็นเว้าแบบนี้นะครับ สวยงาม สนใจโทรมานะพี่น้องนะครับ รับเองเด้อราคานี้ให้จัดส่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องค่าจัดส่งแล้วกันนะครับ12 นิ้วถ้าเอาหมดนี่ให้เลยราคา 2,900 ถ้าแยกก็ คู่ละ 1,500 นะครับ เป็นตู้ 12 นิ้วไม้อัดเทแผงเป็นสเตนเลสด้านหน้า แล้วก็ ปากกลางเป็นลายอาลีนะครับ สวยอยู่นะ เนี่ยไม้ยังดีๆอยู่เลยครับผมไม่มีผุนะครับผมเอาไปขัดแล้วก็ โป๊สีหน่อยหนึ่งนี่ทำสีใหม่นี่โอ้ โลเลยพี่น้องนะครับ ใครจะขึ้นรถแห่ก็ได้อยู่นะ อ่ะสนใจโทรมานะครับผม มีอยู่4ใบนี่แหละจะแยกจะคู่ก็ว่ากันไป